สามวิธีการนะครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นได้รับลาภลอยมาง่ายๆแบบฟลุกๆแบบยิ่งใหญ่แบบเกินเบอร์นั่นเองครับ วิธีการที่หนึ่งครับ คือการที่คุณนั้นจงเชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นคนดวงดี ได้รับอะไรมาแบบง่ายๆฟรีๆฟลุกๆนะครับ และก็วิธีการที่สองครับคือการที่คุณนั้นเวลา จะให้อะไรใครออกไปนะครับ คือให้แบบเกินเบอร์แบบให้แบบยิ่งใหญ่นะครับเช่นคุณออกมาให้ความรู้เขา นะครับ คุณอาจจะตั้งใจว่ามาให้แค่ สองสาม ข้อนะครับแต่พอมาหน้างานจริงๆแล้วคุณแบบ มันฮึกเหิมมันอยากให้เยอะกว่านั้นอย่างเงี้ยนะฮะ มาจากใจของคุณจริงๆที่คุณอยากจะให้ไปยิ่งยิ่งเยอะ มากเท่าไหร่ยิ่งดีอย่างเงี้ยฮะอันนี้เขาเรียกว่าให้แบบเกินเบอร์นะครับและวิธีการที่สามครับคือการที่เรานั้น